โดนแล้วนะครับโดนแล้ว โดนแล้วนะครับโดนแล้วฉลอง ฉลองน้ำขึ้น เออ ทำไมช้าจังวะ เรียบร้อย โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อะไรแล้ว เข้ามาเข้ามา เข้ามา เออก็ เรียบร้อย เรียบร้อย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  โอ้โหตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย ตัวนี้นี่เกือบ เกือบโลนะครับตัวนี้ ที่สามมาแล้วท่านที่สามมาแล้วท่านที่สาม สามมาแล้ว สองมาแล้ว ดูครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย นี่ ใสสวยสวย อืม ไว้สวยๆนะครับ นี่แปดเฮดนะครับ แปดเฮด แปดเฮดนี่หงายเลย หงายหลังเลย แปดเฮดหงายเลยหงายมาเลยแปดเฮดนี่หงายมาเลย เฮดหงายเลยครับ แปดเฮดหงายหลังเลย นะครับไซส์สวยๆโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอาละเฮ้ยมาเนี่ย คำกัน ปืดปืดปัดปัดมาแล้วมา ดูตรงไหนตรงไหนมา เข้ามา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 สิจ้า เข้ามาสิจ้า เข้ามาสิจ้า อืมใส่งามๆก่อนกลับ เข้ามาสิจ้า ดันหนึ่งโลแน่รุ่นนี้เต็มปาก นี่ครับ ลงไป ลงไป ถอนมาถอนมาลงไปลงไปลง ลงลงลง ลงลงลง ไม่ลงก็โดนนะสิ เอา โดนนะสิไม่ลงก็ ไม่ลงก็โดนนะสิ ใส่งามๆอีกแล้วเข้ามา มาเข้ามาใกล้ๆอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิ เรียบร้อย ไม่ลงก็โดนนะสิ ไม่ลงก็โดนนะสิ ใส่งามๆอีกแล้วครับท่าน อะไรอ่ะ ใส่สวยๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ววิ่งคัน อืม คันวิ่งเลย โอ้ action นะครับแปด head อันนี้แปด head action แปด head ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ มาเรียบร้อยนะครับ แปด head คันวิ่งเลย ไม่ได้มองหา คันวิ่งเลยคันวิ่งเลย ไซส์สวยๆนะครับ ผลงานวันนี้ครับหลังเลิกงานก็ได้อยู่ เจ็ดแต้มนะครับ ก็ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ